ในตอนนี้จันที่ไล่แม่พ่อปันมา ยายชะลาผู้เงาง่อยต้องจากเฮือนนอกลุงบ้าน เป็นจังใดกะสิขอไปตายหน้าเอาหมูมาดอกเป็นหมู ขั้นแม่นคืนอยู่ลูกบ่เลี้ยงย่านโดนไม่กะพองกัน <coughs> โอ้ย สิออกไปหาขอท่านอยู่ขอท่านกินตามยถากรรม ขั้นสิไปหาอีก ลูกผู้ลา มันให้หน้าฟ้าทางกับบ่ได้น้ำหมู ย่านเขาหายย่านเขาด่าอีก โอ้ย โอ้ยจันท่าเอ้ยแม่นี่มันสัวลงคาล่มอีจันที่ผู้เป็นพี่สาวเจ้า <coughs> โอ้ยเป็นจังใด ขั้นที่ อยู่กับเขากับสิขา ออกหาขอท่านกินซ้ำมุมวาง พี่น้องเอ้ยผู้ใดสงสาร โปรดมาท่านให้ผู้ข้าพ่อได้ซื้อข้าวน้ำกินในท้อง ในตอนนี้ จันทานางออกมาตลาดตะลี เอ๊ะ มองซ้ายแลขวา คนขอทานตั้งแต่กี้แต่ก่อนคือจังบ่มีน้อ น่าสงสารเหลือเกิน จกเบิ่งกระเป๋าแล้วมีตังน้อยอยู่ สิไปท่านให้เท่าแม่นั่นจักก่อนนะ โอ้ยทำบุญทำทานให้คนยากคนจนแน่ท้อ <coughs> ยาย โอ้ คุณนายเอ้ย โปรดทำบุญทำทานไอ้คนทุกข์ยากอัดหน้าทานแน่ เอา แม่ฉันตัวนี้ เอาจันท่าเอ้ย แม่ได้มองเห็นเจ้าลบหน้ากะท่านหันย่านเขาประนามตนใส่ฝูงชนกะป่านนั้น แม่จ้า จันท่านั้นบ่ได้สร้างแม่พอนิด จันท่านางบ่ได้คิด ว่าแม่นั้นเป็นอื่น แม่บ่ได้ให้หน้าฝ่าทางจันท่าก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าจันท่าได้มากมายกว่าให้หน้าฝ่าทาง นั่นก็คือร่างกายทั้ง32ประการ แม่อย่าคิดอันใดหลายจันท่านั้น สิหลับแม่นั้นไปบ้านไปเลี้ยงไปดูปูเสียอย่างดี จันท่าเอ้ย <coughs> แม่ ปล่อยให้แม่ตายอยู่แถวนี้ดีกว่าดอกนางเอ้ย แม่นั่นบ่ดับแม่บ่ดี แม่ไปลงข้าล่มแต่อีจันที่ผลสุดท้าย เจ้าก็ต้องมาเป็นอย่างนี้ แม่จ้า จันทานางบ่ไล่ทิ่มมารดา ผู้พุ่มฟ้าดอกยิ่งใหญ่ สิพาแม่ไปหาหมอแล้วก็สิเข้าสู่บ้าน มารดาเจ้าอย่าห้ามโหน จันทา ผัวของเจ้าเขาสิบ่ว่าแม่บ่ลูกเอ้ยแม่จ้า จันทานาง จิรักจะดูแลแม่จนหอดมือแม่สิ้นชีพวายปาน ส่วนว่าผัวของนางนั้นเพิ่นก็ดีปู่ย่าตายาย เพิ่นก็ดีทุกคนนั่นละแม่ ตาจังสันก็แล้วแต่ลูกดอกนางเอ้ยถือว่าเป็นบุญญาวาสนาของแม่แล้วล่ะ มีกรรมนำแต่ก็ยังมีบุญคำย้อนลูกสาวคนน้อย แม่ ลูกสิเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง พาแม่ไปหาหมอแล้วก็งอก็ขึ้นเฮือน ไปรักษาตนอยู่ทางบ้านเนาะแม่เนาะ นี่ นะ แม่ทำใจดีๆจ้ะแม่ ยายชราเฒ่า เหงาหัวใจเอ้ย ปานไข่เปิ้ม เมื่อได้มาเห็นลูกสาวตูม ผู้เป็นสาวดอกซ้ำหน่อย มาจ้าเว้าต่อแม่ตูน จันท่าเอ้ยโอ้ยแม่เมื่อยไปเบิดร่างกายอารมณ์ลูกหลา แม่จ้าเป็นจังไดก็ทำใจดีๆเด้อแม่เด้อ ลูกข้าเอ้ยแม่นี่ดีดอกใจโลน คนเอ่ยคนสร้างแปลกตาม ลูกแม่เอ้ยแม่ไล่หนี เจ้าผัดบอตาน จ้าหวานปองกลัวพี่ตุน ลูกลาแม่ แม่จ้าทำใจดีๆ โอ้ลูกเอ้ยแม่สั่งสิมาเหตุบาปเหตุกรรม ให้ลูกได้รับ กรรมจาก เอ้ยลูก จากแม่แต่นางเอ้ย ขันแม่ตายไปแล้ว เงินทำบุญสุนทานใส่ซองให้พระกะสิเบิดหลายมันสิลำบากเจ้าซื่อๆ เอ้ยให้ แม่ตายอยู่แถวนี้สิดีกว่าดอกนางเอ้ยให้เทศบาลเขาเอาไปเผา ลูกเต้าก็สิบ่ได้ทุกข์บ่ได้หนักหนาตัวลูกหลาแม่อย่าว่าจังสันติแม่ แม่นี่ก็มีลูกดอกเป็นคน เฮานั่นเป็นคนดอกคือกันอย่าหวั่นไหวไปทางเฮียนเถอะแม่ จันทานางได้ยินมันดาตาม น้ำตานา บาดผู้ลัง แม่บอกว่าสิบ่ยัง จันทานางลูกผู้น้อย น้ำตาย่อยดอกยาวลง แม่ แม่อย่าว่าจังสัน แม่นางเอ๋ยเจ้าคือพมดอกทอฟ้า บิดาห่างเจ้าเลี้ยวดู มีตั้งแต่ดอกมันดอนเนี่ยผู้ที่แล้วลูกสาวน้อย แม่ได้โวยโวยเว้า ว่าสงสารตัว ได้จะเว้า ทางใครป่วย แม่เอ้ยคงบ่ตกดอกข้าวสวย ดวงวิญญาณพอซอยคำนี้ มารดานั่นละบ่ป่วยกัน แม่ ตอนนี้พาลูกหน่อยมาที่โรงเรียน ได้มองเห็นจันทาพาผู้ใดน้อ แม่ใหญ่เท่าๆคือจังห้องห่มห้องไห้จันทา พี่จ้า
แม่ ผู้ใดนั่น
อันนี้ละลูกเอ้ยคือแม่ใหญ่ของเจ้านั่นละ
โอ้ คือเฒ่าคือหนังเหี่ยวแท้
อย่าว่าจังสันลูกลา แม่ใหญ่นั่น เพิ่นบ่สบายแห้งเพิ่นป่วยแห้งป่าของเจ้าทั้งตีทั้งขา โอ้ แม่เฒ่าเอ้ย ถึงผมจะเป็นคนบ่ดับบ่ดี ได้พาลูกสาวของเจ้ามาอยู่นำแต่ผมก็รักจันทา โอ้ย ผมเองนั่น ขอยอมผิดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ ผมก็ได้รู้แล้วล่ะ ว่าป้าหรือว่าป้าจันที่นั่นเพิ่นได้ไล่ได้หนีให้แม่หนีได้ตีได้ฆ่าผมก็สิเลี้ยงแม่เฒ่านั้นจนว่าสิ้นชีพไว้ป่านพุ่นละ ขอบใจหลายลูกเอ้ย <coughs> แม่ นาง <coughs> โอ้ย เอาละขั้นแม่ เป็นจังสี่เจ้ารู้ดีเบิดทุกอย่าง ขั้นสิเลี้ยงแม่นั่นมารดาเจ้าบ่ว่าหยังลูกเอ้ย
เมื่อได้มองเห็นยายเฒ่า นะ น้ำตา ก็เกิดวัน มันนั้นตกดอกลังย้อย นะ มิดาท่านมารดาท่านก็ดังกัน นะ ยายเอ้ยยายให้เจ้าขึ้นดอกสู่บ้าน หลานสิเป็นดอกคนดู นะ ยายไปอยู่บ้านเขาผมเนาะยายเนาะ
ก็แล้วแต่ดอกลูกเอ้ยกันสิเอาแม่ไปเลี้ยง แม่ก็บอกว่า เอาล่ะพี่เอ้ยว่าจังไดจันท่า พาแม่ไปหาหมอฉีดยาแล้ว ก็ว่าสิพาแม่ไปบ้าน เอาล่ะอ้ายนั่นก็ฮักห่วงคือกันอ้ายบ่กินแหงแข้งใจบ่เครียดให้แม่ดอกเรื่องมันผ่านไปกะอ้ายก็เป็นผู้ผิดเองนำละละไปไปไป พาแม่ไปหาหมอ นี่ มองเบิ่งมารดาท่านนี้นะ แม่เฒ่า เป็นลายต่างน่าสงสารอีแม่เจ้า มารดาเฒ่า ให้อยู่ยืน ละแม่เอ๋ยเจ้านั้นอย่าสะอื้นเน ให้อยู่ดีมีสุขเด้อแม่เด้อ นะลูกทุกคนบ่เป็นทุกข์สิลำแลทุกแรงสาวนะโอ้ว่ามันนดาเจ้า อย่าคิดไปโอ้ ยขลายตัง ลูกสีพา กันไป นอโยบาล มารดาเจ้า อย่าหมุนมองละแม่ โอ้ นวล นอง
อ้าวเป็นจังไดทิดเอ้ย
พอ
อ้าว
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ทางผมเป็นจังไดผมก็ไปส่งบอกอาย่อยมา มันไปโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนใหม่
เออ มันตั้งใจเรียนแน่ละหลานกับพ่อหลานดื้อคักเด้ค่ะดิมันดื้อคักๆปานนี้ส่งมันไปบวชเรียนพุ่นเด้ออยู่กับหลวงปู่พรเสียงธรรมพุ่น
เฮ้ยผมเรียนจบอยู่ดอกปู่เจ้าอย่าให้ให้หลายเจ้ามาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่
เบิ่งอย่างละมึงได้เต่ามาติตัวใดตัวใดเท่าตัวใด
บ่แม่นแม่ใหญ่
เออโอ้หมายความว่าได้เต่าตัวใหญ่เป็นแม่ใหญ่มันพุ่นติ
แม่ของแม่ผมนี่แม่
เออ
แม่ของแม่ผม
ว่ายังไงไอ้นาย
คือว่าแม่ใหญ่นั่นเพิ่นถือป้าไล่หนีมา เพิ่นก็เลยมาขอทานอยู่ตลาด
โอ้ โอ้ ขอทานว่าติ
แม่น
คือไอ้หน้าฟ้าทางหลายอยู่สิมาขอทานจังได
เอากับป้าเพิ่นเลยให้หน้าฟ้าทางเพิ่นละเพิ่นก็เลยแม่ใหญ่หนีมาบอกแม่ผมก็พอผมก็เลยพาเพิ่นไปหาหมอแล้วก็จะมาอยู่นำ
มันก็ดีแล้วล่ะลูกเอ้ยเป็นคนที่มีความกตัญญูนั่นน่ะลูกบุญลูกคุณเป็นยังไงก็ลูกพ่อแม่เดียวกันดูแลกันอย่างนั้นแหละ ไอ้เก่าอย่าไปคิดอ้ายมากดูแลกันไปเท่า
ว่าจังได
ไปดูเท่าดองเถอะไหนว่าไม่สบายไป อ้าวเป็นยังไงเด้อโอ้ยทำไมเหี่ยวทำไมเท่าแทเวอเฮ้ย โอ้ยโอ้รอดไหมเนาะ ขอขอบใจเด้อเท่าแม่ดองพ่อดองเอ้ย ขอยมันสวง
อย่าเว้าเถาะทำจิตใจให้สบายเรื่องไหนมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปซะอย่าเสียมาในจิตในใจมันสิหม่นหมอง
แม่จ๋า ลูกต้มข้าวมาเลยกินข้าวซะแม่ เอาก็ค่อยๆป้อนนางมา แม่ดองฉันจะป้อน มันยังร้อนๆอุ่นๆอยู่อ่ะพอดีแหละโอ้ยคนเราเนาะ ไม่ถูกใครก็ว่าดีแหละถ้าถูกมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลยอ่ะขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
เจริญพรนะครับเด้อพญาติแม่โยมอาตมาภาพเป็นในนามของพระนักเทศเสียงโอน
หลวงปู่พรเสียงธรรม